เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วกับ AngPao. com นั่นเองยูวันนี้ก็อยู่แล้วกับเกม IdentityV นะครับวันนี้ก็มาเล่นในโหมด แปด วี สอง นั่นเอง เออ need to discuss ต้องการถอดรหัสสองทั่วสองทั่วเราไม่มีเราไม่มีตัวปั่นนะเตอร์ขอเป็นดีเกตแล้วกันอีต้าต้องการตัวปั่นนะเธอเออแต่แต่ว่าไปมันก็ไม่มีเนาะอาจมาดูกันนะคะว่าจะเกิดตรงไหนอะนะวันนี้เราก็จะมาพากย์เสียงกันหน่อยเนาะสักก่อนนะคะอ้าวเมื่อกี้ Oh my god โอเคมาแล้วนะฮะโอเคไม่มีตรงปั่นตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวกีมาปั่นตรงนี้นะคะมันมันเป็นกาลาเทียมเป็นกาลาเทียกาลาเทียหนึ่ง อี เอ โอเคเอ๊ะเราจำได้ว่าอ๋อโอ้โหโอ้ตรงนี้ชิลมากตรงนู้นอย่างเหมือนกับนรกตรงที่หมอโจเหมือนกับนรกเลยตรงนี้แบบชิลๆมากโอเคเหมือนโอเคโอเคเสร็จแล้ว เขามาหรือเปล่าเธอ เหมือนเขามานะเธอ ขาวดำก็มาด้วยนะเธอ โอเค เปิดวาร์ปเป็นนะ อ่ะ เหมือนมีคนมานะ โดนตีแน่นอนเลย เออ แต่คุณเธอ มันอยู่ยังไงนะ กี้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  ตีตีตี ตัวจุกมาปั่นตัวปั่นมาจุก ที่งงมาก จึ๊บ จึ๊บ ช่วยกันปั่นนะเธอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นตรงนี้ก่อนนะ โอเค เราขอไปซื้อของตรงนู้นก่อนนะ <laughs> คนนี้ไปติด เอ็น เอฟ ซี เราหรือเปล่านี่ โอ้ my god เดี๋ยวนะ ใช้นี้สไตล์ไปนี้ ขอโทษ แต่ว่ามันรับมาแน่นอนเลยอ่ะเธอ ขอทำทางนี้ทีไรก่อนนะ เอ้า เพื่อ เพื่ออะไรนี่ ให้เขียนตูด ได้ไหมเขียนตูดหนึ่ง อี เอ มาเล่นมาหมุนกันดีกว่าเธอ ชิด ชิง ก็มาดิครับ เดี๋ยวยิงไส้แตกเลย ตรงไหนอ่ะ ก็มาดิครับ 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 <laughs> ไม่ได้มูลี่เขานะ แต่แบบ อือหือ สวัสดีจ้า จะมาหรือเปล่า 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 เขามีบิงหรือเปล่า อ่า ตาแดงหมดแล้วอ๋อ วาย ไม่อยากมูลี่เขาเลยอะ บ๊ายบาย บายบายไปแล้ว บายบาย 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 ข่าวดำเมินนะแก ข่าวดำเมิน ข่าวดำเมินอ่ะพูดอย่างนี้เลย รู้เลยว่าจะทำอะไร อาหารกาลาเทียแป๊บนึง ดาดาดา ไม่มีคนมาเปิดเลยตอนนั้น เขามาไหมอะ เขามาหรือเปล่าน่ะ อ้าว เข้ามาเลยครับ ตามมาเลยครับ นี่แน่ ทุกคนก็อย่าดราม่านะ เป็นการแบบแกล้งเขาเฉยๆอ่ะ ไม่ได้มูลลี่เลย ไม่ได้มูลลี่ใครเลย แค้นส่วนตัว แค้นส่วนตัวล้วนๆ เอาละค่ะก็จะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ไม่ได้มูลลี่นะ